โอเคขอกระดาษมานะ โอ้ โอ้ย
โอ้โหขั้นตอน
ยาก นี่นะ ถ่ายทำไม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเป็น
เข้าไปไหมคะ
ฮะ
ถามน้อง
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าโชกุนจะวาดได้
อย่าเรียก
ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อนะครับเนี่ย
อย่าเรียกชื่อดิเดี๋ยวความแตกกันหมด
โอ้โห เดี๋ยวความแตก ขอกฟี่ขอกฟี่
พูดปี้ทำไม
น้อง โอ้โหครับดู อันนี้มีการฝนครับ มีการฝนครับ ไม่น่าเชื่อครับ
ฝนทำไม อย่ายุ่ง
ต้นแบบครับ ต้นแบบเงี้ยวนี่คือหน้าตัวโชกุนครับ น้ำลายยืดอยู่ครับ
อะไร นี่ โอ้ย ทำเมื่อยมือไปหมดเลย
เก่งครับ เก่งครับ
เก่งอะไร ไม่ได้เก่งมากสักหน่อยโอ้
เอาวาดสิ
โห
เออ เออ อืม เออ เออ แบตหมดแล้วก็ช้าหรอ
อย่างลบ ใช่
หน้าตาครับ หน้าตาคนวาดครับ โอ้โหหล่อครับ
เอ้ยโถ่ ไม่อัดแล้ว โอ้เลอะอีกโอ้ย
อันนี้กำลังวาดรูปตัวเอง
อย่ามาพูด
นอนหลับน้ำลายก็ยืดครับ
ไหลซะที่ไหนเป็นต้นแบบอะ
เมริโอหล่อครับ ตัวจริงไม่ได้เรื่องครับ เงา
ดูไม่อัดแล้ว
ความสามารถพิเศษหลังจาก เสาะแสวงหามานานว่า ตัวเองมีความสามารถพิเศษอะไร เรียนกีตาร์กันแล้วครับ ได้กี่เพลงครับ
ได้แค่เพลงเดียว
เพลงอะไรครับ
ฮะ
เพลงอะไรครับ
ไกลแค่ไหนคือก็
ไหนลองร้องให้ฟังครับ
ไม่ขี้เกียจร้องเว้ยป่า
โอ้ร้องไม่ได้ครับ โม้ครับ
เมื่อยปาก
โอ้โห หล่อครับหล่อ
อย่าไปถ่ายหน้าแต่มันถ่ายรูปเฉยๆอืม
ก็ถ่ายรูปไง
วันโดนหน้านะเฟ้ย โอ้ย
ไม่ได้ถ่ายหน้านี่น่ะ เร็วๆเข้าวาด
อืม
ใครเขาจะเชื่อว่าโชกุนวาดได้
ไม่เชื่อก็ตามใจ
อืม
รูปนี้วาดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
จ้า
ก็รูปนี้วาดมาตั้งนานแล้วอะ
อืม ลายเส้นลายเส้น
ก็แล้วนะเฟ้ย
เอาครับ ไม่เสร็จครับ เปลี่ยนหน้าครับผม เอาใหม่สิโช ไม่เสร็จครับ เปลี่ยนหน้าครับผม อันนี้หล่อนะครับ
เยอะเออใช่ใช่เออขอหยุดเพียงแค่นี้หารูปง่ายๆว่า
อ๋อ หารูปง่ายๆว่ารูปมันยาก <laughs>